รู้ไหมวันนี้พามาที่ไหนจะได้แก้วอย่าเสียงดังเสียงดังไม่ได้ที่นี่คนเยอะแก้วจะได้นี่เพรเร่อด้วยแก้วตายอย่าเสียงดังที่นี่คนมันเยอะก็ยึงเสียงดังไม่ได้พิ่น้าที่นี่เขาเรียกว่าแมคโดนัลส์อ่ะแมคโดนัลส์นี่ว้าบหรือว่ามันทอดเนี่ยอย่าเสียงดังอันนี้ก็เรียกว่าเป็นฟรายอันนี้ก็เรียกเป็นฟรายเป็นฟรายมันทอดเบอร์เป็นฟรายไม่อดหรอ แต่บ้านแต่บ้านฉันก็เลยเขาเรียกมันทอดนะเขาเรียกเป็นฟรายเขาเรียกมันทอดแต่บ้านฉันก็เรียกมันทอดเอาเราก็เปลี่ยนใหม่พูดตามนะเฟ้นฟรายเฟ้นฟรายพูดใหม่เฟ้นฟรายเฟ้นฟรายอ่ะกินได้เขาดีเลเฟ้นฟายกินกับอะไรก็ได้แล้วเฟ้นเฟนฟายหมักเออเฟ้นฟายหมัก